คอนเสิร์ตคุณพระช่วยสำแดงสดครั้งที่ 12
ไทยหับไทยหาบนะครับ ก็จะพูดถึงความเป็นศูนย์รวมของไทย
ครับ
เราแตกออกไป 4 มิตินะ อาหารเยียวยาภูษาสัญจรนะครับ
ครับ
ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาครับพี่ๆครับ แต่พูดถึงคอนเสิร์ตคุณพระช่วยสำแดงสดครับพี่จะ
เพื่อให้ความสมบูรณ์เกิดขึ้น
ครับ เพื่อให้เกิดความสมบูรณ์เกิดขึ้นครับ เราจะขาดท่านนี้ไปไม่ได้เหมือนเป็นอีกหนึ่งพระเอกของเราเจอเลยไหมพี่
ก็ขาดได้นะ มันก็ขาดได้นะแต่ว่า
ครับ
เราบอกคัดแล้ว แต่เพื่อพอขายปั๊บความสมบูรณ์จะไม่มี
อ่าใช่
มันต้องความสมบูรณ์เกิดขึ้น
ครับ
คุณพันธุ์พลุแตกครับ เชิญครับ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับพี่พันธ์ครับ
โอ้ยนานๆเห็น
นั่นไงรำมาแล้วรำมาเลย
นาน นานเห็นลำทีเออ
โอ้โห รำทั้งไมค์ทั้งพิธีกรพี่พันธ์สวัสดีครับ
ดีครับ
เจอกันนานเลย ไปหายไปไหนมาเนี่ย
ยังอยู่เราก็เจอกันอยู่ ยังเมื่อกี้ยังนั่งคุยกันอยู่เลย
อ๋อนึกว่าไปแล้ว
ยังยังอยู่
เออ
ครับผมสวัสดีพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านด้วยนะครับผม
พี่พันธ์ยังอยู่ครับ ยังอยู่กับเราตลอดนั่นแหละ
ฮะ คอนเสิร์ตมาแล้วดีใจ
อ่า
อืม
คอนเสิร์ตจะไม่เหมือนทุกปีผ่านมา
ครับผม
เพราะทุกปีผ่านมามีเราสองคนยืนอยู่
ครับ
ครับ
แต่ปีนี้จะมีน้องอาร์มยืนอยู่ด้วย
ผม อ่าจะได้แบบว่าเหมือนกับเราสามหล่อเลย คนละหล่อรวมกันสามคน
อย่าไปเหมารวมเลย แยกแยะดีกว่า
อ่างั้นก็แค่สองคนพอ
อ่ะหล่อแล้ว
รวมดีกว่ารวมไหม
รวมดีกว่า
รวมเนี่ยเป็นบอยแบนด์ดีกว่า เออ จะได้เหมือนไลอ้อนซันฟอร์ม
เออโอ้เหรอ
เออ
บอยแบนด์กลัวเขาจะหมายถึงว่าแบนด์คนที่เป็นสามบอยเนี่ยฮะ
เออ
เออ
สนุกสนานครับ
เป็นไงคุณพันธุ์
ครับผม
ปีนี้ที่เกิดขึ้นคอนเสิร์ตคุณพระช่วยสำแดงสดครั้งที่สิบสอง
ฮะ โอ้ปีนี้นะ ทั้งครบ 20 ปี
ครับ
อืม
แล้วก็ครั้งที่ 12 นี่เลขสวยเลยนะฮะ
โอ้ครบโหลพอดีฮะ
หนึ่งสองเออ มันมีอะไรหลากหลายเกิดขึ้น
คอนเสิร์ตคุณพระช่วยสำแดงสดเนี่ย มันเกิดปรากฏการณ์คือคนซื้อไม่ได้ดู
ครับ อืม
อืม
คนดูไม่ได้ซื้อ
โอ้
แรก ๆ จะเป็นอย่างนี้นะ
ครับผม
หมายถึงลูกๆซื้อตั๋ว
อืม
เป็นของขวัญให้คุณพ่อคุณแม่ไปดู
แล้วพาไปด้วยนะ
อืม
แล้วพาไปด้วย
เออไปนั่งอยู่หน้าโรงละคร
ครับ
แล้วก็รอมารับกลับด้วยแต่มีอีกอันหนึ่งพี่
อ่า อะไร
ก็คือบางท่านลูกบอกอยากไปดูทำไมถึงอยากคุณพ่อคุณแม่อยากชม
เออ
เข้าไปชมด้วย ทีนี้พอครั้งต่อไปลูกดูด้วยแล้ว
ดูด้วยเลย
เพราะมีความสุข
ดูไปด้วยกันทั้งบ้านครับพี่
เป็น
ภาพเบื้องต้นให้ชมก่อนว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง
ครับผม
นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามางี้ครับอ่ะถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ
เชิญพบกับมหรสพวัฒนธรรมเต็ม ไทยหา อาหารเยียวยา ภูษาสัญจรนำทัพความสนุกจากสามพิธีกรโย่งพวงนง พร้อมนักร้องคุณภาพนำโดยทัก7และ 8 ธันวาคม
นี่ให้ดูภาพบางช่วงบางตอนจากคอนเสิร์ตครั้งที่ผ่านๆมาพี่เท่งครับผม
พบ
ครับ
นะมีความสุขทั้งคนดู แล้วก็ผู้ร่วมแสดงก็มีความสุขด้วย
มากันทั้งหมดไหม
อะไรนะฮะ
ศิลปินเนี่ย
หมดนี่เลยครับ
วันนี้มาไหม
บางส่วนฮะเพราะบางส่วนกำลังซ้อมอยู่
อ๋อ
เร่งมือกำลังซ้อมเพลงซ้อมท่าเต้นซ้อมรำซ้อมชุดต่างๆ มากมาย
ไม่แอบดูเหรอ
ไม่แอบไม่แอบดูเลยครับเปิดดูเลยครับผมนะเดี๋ยวเราเชิญเลยนะฮะอ่ะ
ครับ
เชิญ
พระเอกประจำคุณพระช่วย
ต้องมีเข้าคนนี้
ต้องเขาคนนี้เลยครับ
ครับผม
พี่ก้องสหรัถครับผม
ครับเชิญครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับนะฮะแล้วก็หนุ่มน้อยของเรานะฮะน้องไรอันกาดบัณฑิตครับ แล้วก็น้องแบงค์เพลงเอกครับ
แล้วก็น้องน้องน้องสามท่านครับ
แล้วก็น้องๆ
น้องยงน้องพวงน้องนงครับ
น้องๆสามน้าครับ โอ้
โอ้
เอาเอาเอา
แหมยิ้มแก้มปีเรียกน้องๆอ่ะสองคนยิ้มแก้มปีนุ่นยิ้มแก้มห้อยเยอะ
อันนี้ห้อยแต่ยังไม่ยิ้มแล้ว
เออนะครับอ่ะเดี๋ยวเรานั่งคุยกันครับผมเชิญ
อ่าเชิญเชิญนั่งครับ
ครับใช่ครับ
เลยครับผม อ่ะ
เอาเอาไงเอา
ผมเอาเอาให้วุ่นวายซะนะ
แล้วผมนั่งตรงใด
ตรงตังนี่แหละ
ตรงใด
ตรงใด
ไปนั่งที่ตรงกระไดเลยแกไปเอามา
เออ
เออ
นะครับอ้าวนี่คือ ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะฮะของคอนเสิร์ตในครั้งนี้
ครับ ถามพี่ก้องเลย
ครับผม
พี่ก้องมามาคุณพระช่วยสำแดงสดครั้งที่เท่าไหร่นะ มาถึงครั้งแรกเลยอะ
จำไม่ได้ครับ
แหมไม่น่าถามเหมือนกันนะเนี่ย
ผมมันเยอะ
ผมก็จำไม่ได้
ใช่พี่จำไม่ได้พี่เลยถามผมผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน
แต่ครั้งแรกพี่ก้อง
ครับ
ครั้งแรกพี่ก้องรู้สึกยังไง
ที่ถูกชวนใช่ไหม
ถูกชวนขึ้นมา แน่นอนละต้องมีการร้องเพลงแล้ว
อ่า
ช่วงเล่นละครเนี่ย
อ่า
นะพี่ก้องแบบ
ตอนแรกเลยนะ
อ่า
งง
งงไง
เออว่าเอ๊ะเขาชวนเรามาเราจะเกี่ยวข้องอะไรกับคุณพระช่วย
อ่า
จะแสดงอะไรยังไงก็ยังมีความงงๆอยู่ตอนหลังสนุกละ
สนุกแล้ว
ใช่ตอนหลังเริ่มเอายัง
ไม่เล่นไม่ได้
มีเมื่อไหร่
อ่า
เออเฮ้ยมีเมื่อไหร่อย่าลืมชวนด้วยนะ
อืม
มันเป็น
ชอบมาเล่นกับพี่กับพี่เท่งกับพี่พันธุ์
ผม
ครับผม
สนุก
สนุกนะผมว่า
สนุกมากผมชอบเลยอ่ะ
ช่วงละคร สนุกกับสามนาย
อะไรนะ
เอาสนุกแบบคนละอย่างกัน
คนละคนละอย่าง
คนละอย่าง
อ่ะคนละแบบคนละแบบ
กันโทษโทษพูดผิด
นี่ก็มานั่งให้เขาว่าอีกนะ
เออ
อะไรที่พอจะไม่ได้ยินได้ก็ไม่ต้องได้ยินก็ได้
เออ
แล้วผมก็มีโอกาสได้ดูสามนาเขาด้วยผมนี่แหละเป็นแฟนสามนาเขาตัวจริง
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
โอ้ใช่ต้อง
ครับ
พอพอตอนสามนาเล่นอ่ะผมวิ่งไปอยู่ตรงมิกเซอร์
มาแหวกม่านดูนะ
ครับ
ผมก็มามาดูสามนาเขา
แต่บรรยากาศบนเวทีคอนเสิร์ตคุณพระช่วยสแปนสดนะพอสามน้าขึ้นปั๊บนะ ไอ้ข้างลืมฉากอะ
อือฮึ
จะโผล่หน้ามาโผล่โผล่หน้ามา
มาแอบแอบดู
เชียร์
ดู
เชียร์กันเชียร์กันขอบคุณมากครับ
โอ้ เนอะ
เออ
ผมวิ่งขึ้นไปดูตรงนั้นเลยเอาแบบเต็มเต็มเลย
เหรอ
อ่าพอสามน้ามาวิ่งขึ้นไปดู
ปีนี้
ครับ ครับ
ปีนี้
ครับ
เหมือนผมอะ
ฮะ
ไม่รู้ว่าบนเวทีจะเกิดอะไรขึ้นนะ
ใช่
เพราะทุกอย่างมันมันจะสดหมดเลย
สดสดใช่ครับ
เออ
สามนะใครจะเป็นลมเป็น
ยังไม่ได้ถาม
ยังเหรอฮะอ๋อคุยกับพี่ก้องอยู่
เออ
เกิดจะเกิดอะไรขึ้น
ยังยังไม่เกิดตอนนี้
น้องไรอัน
ครับ
ครั้งครั้งที่ผ่านมานั่นคือครั้งครั้งแรกเปล่า
รอบเอ่อปีที่แล้วครั้งแรกครับ
ครั้งแรกใช่ไหม
ในครั้งที่สองครับ
เป็นไงบรรยากาศ
โอ้ครั้งแรกตื่นเต้นครับคือแล้วก็คือปกติเราไปงานข้างนอกเราก็เจอแบบงานวัดงานอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ซึ่งงานวัดเนี่ยคนก็จะมีสิ่งที่แบบเขาสนใจหลายอย่าง เช่น ไปปาโป่งมันนู่นนั่นใช่ไหมแล้วก็บางคนก็มาดูเราร้องหน้าเวที แต่ผมตื่นเต้นเพราะว่าที่โรงละครเนี่ยทุกคนเนี่ยจะต้องจ้องมาที่เวทีเป็นจุดเดียวเลย
อ่า อืม
เราก็เลยประหม่าตื่นเต้นไงที่แบบพี่กบที่ว่าขาสั่นอ่ะ
เออไม่น่า
อืม
ตื่นเต้น
เชื่อน้องไรอันขึ้นคอนเสิร์ตขาสั่น ขาสั่นไปมาระแวงพอขาสั่นปั๊บระแวงกลัวจะลืมเนื้อเพลง
ระแวง ระแวง กลัวลืมเนื้อแล้วก็เป็นเพลงที่เราแบบไม่ไม่ไม่เคยร้องที่ไหนเลยไงเรือนแพปีที่แล้วเราเรือนแพ
อืม เออมาปีนี้เป็นไง
ก็น่าจะขาสั่นเหมือนเดิมนะครับดูทรงแล้ว
อืม นะเห็นบอกก็เริ่มซ้อมกันแล้วใช่ไหม
เริ่มซ้อมแล้วครับเริ่มซ้อมแล้วครับครับผม
เริ่มซ้อมเพลงกันแล้วนะครับผมนะฮะสามน้าล่ะ ครับผม
ผมขึ้นครั้งแรกขาสั้นนะไม่ขาสั่น
ตอนนี้
เอาแล้วอันนั้นสั้นมาจากบ้านหรือเปล่า
สั้นตั้งแต่ยังไม่ขึ้น
เออยากขึ้นทุกปีไหมเพราะว่าเคยฟังนะสามน้าคุยกันเนี่ยโอ้โห
โอ้โอ้มัน ถามถามว่ายากขึ้นทุกปีไหม
จะ
ปีไหนที่ทำดีไปแล้วปีต่อไปเนี่ยจะทำยังไง
โอ้
ให้มัน
ดีกว่าเดิมอีกอะ
มันดี เออ ดีกว่าเดิมหรือว่าให้มันให้มันไม่ drop กว่าเดิมไหม
แล้วช่วงพวกพวกผมพักกันนะในห้องพักน่ะ
แต่ เออ
ผมก็ไปเท่งไม่ได้พักผ่อนเลยนะ
ครับ
ทำไมอ่ะ
ตุ้มปะตุ้มตุ้ม
ทำอะไร
ถูกต้อง
ตุ้ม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 
ซ้อม
โอ้โห
ซ้อมกันทั้งวัน
ซ้อมกันทั้งวันจริง
เอา เอาเอาว่าขนาดซ้อมอ่ะข้างหน้าเวทีบางทียังผิดพลาดเลย
ๆใช่
แต่
อ๋อ
แต่ว่าคนดูอาจจะจะไม่รู้ว่าพวกเราผิด
ว่า
อืม
แต่พวกเรา
อืม ก็รู้
รู้
ผิด
จริง ๆ แล้วมุกนะฮะนี่อยู่ในนี้ดิเต็มเลยนะ
เอ
เหรอ
เหรอ
อ
โอ้แต่มันยังไม่ออก
แล้วจะจะออกยัง
แต่แต่เต็มมากเลย
จะออกยัง
โอ
ยัง เดี๋ยวก่อนที่วันวันงานก่อน
้
โอ้โห
นะแต่ละเรื่องที่ผ่านมาเนี่ยคนจะจำได้นะตั้งแต่คุณยาย
ครับ ครับ
โอ้
มีเรื่องหมอ
มันมันเป็นคุณยายมาตลอด ไม่ว่าเรื่องอะไรก็เป็นคุณยาย
โอ้ โอ้
มีมีครั้งแรกคอนเสิร์ตครั้งแรกทีเดียวที่ไม่ได้เป็นคุณยาย
ใช่
โอ้นะ
หลังจากนั้นครั้งที่สองจนถึงครั้งที่สิบเอ็ดยายมาตลอด
ก็เป็นคุณยายตลอดเลย แล้วปีนี้คุณยายจะมาหรือเปล่าต้องไปลุ้นดู
อ่าเพราะว่าน้าโย่ง
แน่
โอ้
เขาแก่เหมือนไง
ใช่ก็
แก่เหมือน
แก่จริง
อืม
แก่จริง
นะแสดงว่าปีนี้ก็ต้องตามดูว่าจะเป็นเรื่องอะไร
ครับ ครับ แต่ว่าเรียบร้อยแล้ว
นะ อืม
เรามีอยู่แล้วแต่อุบไว้ก่อน
ผมไปก่อน
ใช่
ครับ
แต่ว่าสามคนเหมือนเดิมนะ
ครับเหมือน
อ่า
ครับ
เดิมครับแต่ว่าแต่ว่าอยากให้ล่นระยะเวลางานมาใกล้ๆหน่อย
ครบนะมา
เพราะว่าเราก็มีความเป็นห่วงเหมือนกันกลัวจะไม่ครบ
ใครก็ใครเราหันไปทางอื่นบ้างดิ
ใคร ไอ้ครบสิไอ้ครบยังไงเรา
ไปไหนแล้ว
เขายังอยู่
ครบครับครบแน่นอน
เออนะอะน้องแบงค์บ้างน้องแบงค์ในนามของศิลปินเพลงเอกมากันเยอะเลย
ครับ เยอะเลยครับ
วันนี้เป็นตัวแทน
ครับ
เป็นไงบ้างบรรยากาศความสุขความตื่นเต้นที่จะเกิดขึ้น
โหต้องบอกว่าแบงค์กับพี่ๆอะมีมีโอกาสได้ขึ้นมาตั้งแต่สำแดงสดสิบ
อืม
สิบเอ็ดและมาปีนี้สิบสอง
ครับ
พวกเราก็พร้อมมากครับ
อืม
คือเพลงเอกจะมีคอนเสิร์ตใหญ่ ๆ ก็แฟนมีตคอนเสิร์ตเพลงเอกกับ
อ่า
คุณพระช่วยสำแดงสดนี่แหละที่พวกเราตั้งตารอคอยกัน
ครับ
ก็พร้อมมากครับเพิ่งซ้อมกันไป
นะ
ครับผมใช่
หายห่วงได้
แน่นอน
นะครับผม
ครับ
อะ ก็นี่คือส่วนหนึ่งนะฮะ จากศิลปินนักร้องจะเกิดขึ้น
มาเถอะครับ
อืม
วันที่
แค่เนี้ย มาเถอะครับ
ก็คือขอให้มาก่อน
มาเถอะ ฮะมาก่อน
แล้วก็ต้องรีบจองนะ เดี๋ยวเดี๋ยวถึงเวลามีปัญหาคือจองไม่ทัน
ใช่ คอนเสิร์ตจะมีขึ้นวันที่ 5 นะครับสองรอบ แล้วก็มีวันที่
ฮะ
7 กับวันที่ 8 ด้วย
อืม
ที่เดิมนะครับ โรงละครสยามพิฆเนศ
ครับผม
นะครับ ที่เดิมรับรองว่าสนุกแน่นอน ผมคนหนึ่งอะถ้าไม่ได้ถ้าเกิดว่าไม่ได้มามาโชว์เองเนี่ย ผมก็ต้องมาดูต้องมาซื้อบัตรดู
โอ้
เพราะผมเป็นแฟนสามนาและเป็นแฟน
โอ้
โอ้ขอบคุณ
พี่เท่งพี่ครับ
โอ้ย
มากครับขอบคุณมาก
เราก็เป็นแฟนพี่ก้องอยู่แล้วครับ
ครับผม
ฮะ
จริงๆ
ขอบคุณ
ฮะ
แล้วพวกเราเป็นแฟนพี่ก้องกันอยู่แล้ว
มากครับ แต่ผมไม่ต้องไม่ต้องซื้อบัตรเลย
โอ้รุ่นนายโยงนี่เรียกพี่ก้องเลยเนาะ รุ่นนายโยงก็ยังเรียกพี่ก้องเนาะ
ครับผมเรียกพี่ฮะ ใช่ไหมพี่เท่ง
อ่าใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้วน้องโย่ง
อ่าน้องไรอันน้องลั่นเชิญชวนหน่อยเชิญชวนครับ
ครับผมเชิญชวนครับนี่ก็เป็นอีกปีหนึ่งที่ได้มาคอนเสิร์ตคุณพระช่วยนะครับอยากเชิญชวนแม่ๆแฟนคลับทุกท่านนะครับ มาร่วมคอนเสิร์ตครั้งนี้นะครับรับรองว่าเป็นเพลงที่หลายคนอยากฟังนะครับ แล้วก็มีอะไรที่เซอร์ไพรส์แน่นอนครับผมก็ฝากไว้ด้วยครับ
อืม ครับเอาสามนะชวนเป็นชอยหน่อยชวนเป็นชอย
มาเถอะครับ
ชวนเป็นชอยเป็นชอยเป็นชอยหน่อยเป็นชอย
อย่า
เออเออเออเอย
อ้าวมันสั้นจังล่ะ
ก็ขึ้นแค่นั้นร้องอะไรบ้างสิ
เอาลองอะไรหน่อย
เออ
เอออยู่ๆก็
ใช่ไหม
สักหน่อยสักหน่อยสักหน่อย
มาหยุดกึ๊ก ใครจะรู้ว่าให้ต่อเลย
เออห้าเจ็ดแปดธันวาคมนี้
อะ
ขอเชิญน้องพี่ไปกันให้ได้
ที่โรงละครเออเคแบงมีนักแสดงและกันมากมา
เอ้ยวันพอปีนี้
ย
พวกเราก็รอน้องพี่ก็ทั้งหญิงชาย
จองบัตรได้แล้วนะ
แล้วไปเจอนะครับท่านทั้งหลาย
จะมาร้องเอาฮาคนเดียวนะ
อ่าน้องแบงค์จองบัตรอ่าอย่าลืมนะ
ก็อย่าลืมกันเนอะแล้วก็ไปเจอกันให้ได้
เออ
เอชา เอชา ชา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 น้อยแม
อ่ะจองบัตรได้ที่ไหนลูก
ครับจองบัตรซื้อบัตรซื้อตั๋วได้ที่ไทยทิกเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาครับ
ครับ
หรือว่าโทรเข้าไปได้ฮะที่
อืม
02 262 3456 ครับผม
ครับผมนะฮะวันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านมากๆครับ ขอบคุณนะคร
คร
ขอบคุณครั
บขอบคุณ
ับ
ับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ อ่าเอาละครับเดี๋ยวเชิญทุกท่านพักผ่อนด้านนี้ก่อนนะครับอ่าอ่ะปรบมือหน่อยจ้า ขอบคุณศิลปินดารานักร้องของเรานะครับ ที่จะเจอกันในคอนเสิร์ต.